สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ EP รีวิวสนามอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เรามาถึงประจวบคีรีขันธ์เลยครับ ที่สนามสามอ่าวสเตเดียมของพีทีประจวบครับ ซึ่งสนามแห่งนี้นะเป็นสนามที่ผมซื้อมาเพิ่มครับในแพทไม่มีนะ ซึ่งผมซื้อมาจากเพจเปสเฟสไทยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ดูเช่นเคย เดี๋ยวเราก็มาดูตอนนักเตะเดินเข้าสนามกันเนาะว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเจาะลึก detail ในสนามกันครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะขึ้นรูปภาพให้ดูนะ สนามจริงว่าเป็นอย่างไร ว่าในเกมเขาทำมาเหมือนสนามจริงขนาดไหนครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่เขาทำมาเหมือนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail กันนะ ว่ามันเหมือนขนาดไหนเนาะ เช่นเคยครับ เดี๋ยวก็มารีวิวตอนมีกองเชียร์และผู้ชมในสนามกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกรายละเอียดตอนไม่มีกองเชียร์อีกทีนึงเนาะดูครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสแตนตรงนี้เลยเนาะ น่าจะเป็นสแตนของทีมเยือนเนาะที่อยู่แยกตรงเนี้ย แล้วก็มีเสาไฟครับที่ทำมาเหมือนมากเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรั้วแล้วก็มีป้ายผู้สนับสนุนครับ ในส่วนของสแตนตรงนี้ก็เป็นสแตนตรงข้ามสแตนประธานเนาะก็ชัดเจนมากเลยเนาะเป็นสนามที่ มีเอกลักษณ์ส่วนตัวคือเนี่ยแหละครับป้าย PT ชัดเจนมากเลยผู้สนับสนุนหลักของประจวบเนาะ ก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของฝั่งนี้ก็มีสแตนเสริมอีกหนึ่งด้าน แล้วมีธง PT ด้วยนะ ถือว่าเหมือนมากครับ ตรงด้านนี้ก็จะไม่มีสแตนนะ ก็จะเป็นลักษณะของรั้วแล้วก็ป้ายโฆษณาเนาะแล้วก็มีธงชาติอยู่ด้านหลังด้วย มาครับเดี๋ยวเรามา detail ในสแตนประธานกันเนาะว่าเป็นอย่างไรในตอนที่มีกองเชียร์ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะสแตนตอนมีกองเชียร์และผู้ชมครับ นี่นะเขาก็ใส่ป้ายมาด้วยนะ VIP away VIP home โอ้โหทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนเลยนะ ลักษณะตอนมีกองเชียร์และผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ไม่มีกองเชียร์และผู้ชมเช่นเคยครับผมโอเคครับ let's go มาครับ เดี๋ยวเรามารีวิว detail สแตนกันเนาะตอนไม่มีผู้ชมครับ ซึ่งนี่แหละครับ สนามสามอ่าวเนี่ยลักษณะสแตนลักษณะที่นั่งของเขาก็จะเป็นสีส้มสลับกับสีฟ้าเนาะซึ่งเป็น ลักษณะที่ชัดเจนมากเลยเนาะของสนามสามอ่าวครับ ซึ่งมีภูเขาข้างหลังด้วยนะเนี่ยครับเมืองสามอ่าวโอ้โหเขาใส่ detail มาด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปภาพประกอบให้ดูด้วยครับ ว่าลักษณะของจริงมันเป็นอย่างไร นี่ครับสแตนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเหมือนไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปภาพให้ดูเนาะ ว่ามันเหมือนขนาดไหน ในส่วนสแตนตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาของจังหวัดละเนาะก็จะมีทั้งลู่แล้วก็ลานครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพวกป้ายโฆษณาเนาะแล้วก็มีเสาธงครับ เป็นรั้วกั้น พอมาถึงฝั่งนี้ก็จะเป็นสแตนประธานครับสแตนหลักเนาะแล้วก็มีซุ้มม้านั่งสำรองครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับสนามสามอ่าวสเตเดียม มาถึงรั้วตรงนี้กันบ้างเนาะก็เช่นเคยเนาะเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเลยที่มีทั้งป้ายโฆษณาผู้สนับสนุนล่ะครับตรงนี้ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีสแตนแยกด้วยนะแล้วมีป้าย LCD ครับเพื่อบอกสกอร์เนาะ และตรงนี้เขาก็มีกล้องถ่ายทอดสดด้วยนะโอ้โหถือว่าทำมารายละเอียดค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูมุมสูงกันครับนี่ครับภาพมุมสูงของสนามสามอ่าวสเตเดียมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมโอ้โหถือว่า เป็นสนามที่ไม่ค่อยใหญ่เนาะมีความจุประมาณ 5,000 ที่นั่งเท่านั้นแต่ว่าผมว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยนะสนามสามอ่าวเนี่ยโดยเฉพาะภูเขาด้านหลังนะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยเนาะสนามจริงอ่ะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปภาพให้ดูเนาะว่ามันสวยขนาดไหนครับสำหรับภูเขาด้านหลังของสนามสามอ่าว โอเคครับสำหรับ EP รีวิวสนามสามอ่าวสเตเดียมก็จะประมาณนี้ครับผมซึ่งสนามไหนจะเป็นสนามต่อไปก็ฝากน้องๆกดติดตามนะแล้วกดไลค์ด้วยครับผมที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องด้วยนะสำหรับ EP นี้รีวิวสนามสามอ่าวสเตเดียมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ